บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้นะครับเราพบกันประจำวันศุกร์ที่ 25 เดือนพฤษภาคมปีคศ 2018 ในหัวข้อเรื่อง ฉลาดโดยบังเอิญ และพระวจนะของพระเจ้าที่นำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้นะครับก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 9 นะครับ พระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 9 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด จงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า โดยการอธิษฐานการวิงวอน กับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศสิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ ก็ขอจงใคร่ครวญดู จงกระทำทุกสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้และได้รับไว้ ได้ยิน และได้เห็นในข้าพเจ้าแล้ว และพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงสถิตกับท่าน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 9 นะครับก็เป็นเรื่องราวที่จะนำมาสามัคคีธรรมใคร่ครวญร่วมกันนะครับผ่านทางรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อเรื่อง ฉลาดโดยบังเอิญ คุณผู้ฟังครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับได้เล่าให้ผมฟังว่า ได้เห็นลูกชายที่กำลังย่างเข้าสู่วัยรุ่นกำลังดูข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรง โดยสัญชาตญาณเธอรีบหยิบรีโมทมาเปลี่ยนช่อง และเธอก็พูดกับลูกว่าลูกไม่จำเป็นต้องดูเรื่องพวกนั้น และในที่สุดนะครับก็เกิดการโต้เถียงกันตามมา สุดท้ายเธอก็บอกลูกว่าต้องคิดถึงสิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารัก หลังจากอาหารเย็นเธอกับสามีกำลังนั่งดูข่าวจู่ๆลูกสาววัย5 ขวบวิ่งเข้ามาปิดทีวี แล้วก็บอกด้วยน้ำเสียงแบบคุณแม่ว่าพ่อกับแม่ไม่ต้องดูเรื่องพวกนั้นหรอก ให้คิดถึงเรื่องในพระคัมภีร์สิ คุณผู้ฟังครับ เราที่เป็นผู้ใหญ่สามารถรับชมและประมวลข่าวได้ดีกว่าเด็กๆนะครับแต่ลูกสาวของทั้งคู่ทั้งหน้าขำแล้วก็เฉลียวฉลาดที่พูดตามที่แม่พูดไว้ก่อนหน้า แม้แต่ผู้ใหญ่ที่มีวิจารณญาณดีก็อาจจะได้รับผลกระทบ จากการรับรู้แต่ด้านมืดของชีวิตอยู่เป็นประจำ การใคร่ครวญสิ่งที่เปาโลไล่เรียงในพระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อที่8เป็นทางแก้ที่ได้ผลสำหรับความหดหู่ที่บางครั้งครอบงำเราเมื่อเรามองดูความเป็นไปของโลก คุณผู้ฟังครับการเลือกอย่างระมัดระวังว่าจะรับอะไรเข้าไปในความคิด เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการถวายเกียรติพระเจ้าและป้องกันจิตใจได้ดียิ่งเลยทีเดียวนะครับ พระบิดา ขอทรงเปิดตาเราให้เห็นสิ่งที่สวยงามในวันนี้ ขอทรงสอนให้เราใคร่ครวญถึงพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถส่งคำถามติดต่อยังทีมงานของเราได้นะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก กับพันธกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน นอกเหนือจากนี้นะครับท่านที่สนใจต้องการอยากจะนำรายการนะครับไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆหรือจะนำไปใช้เกิดประโยชน์นอกเหนือจากนี้ก็แจ้งความประสงค์ติดต่อขอรับได้นะครับและทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไป ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ ได้กล่าวไว้ว่า สิ่งที่เราปล่อยให้เข้ามาในความคิด จะกำหนดสถานะของจิตวิญญาณเรา และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย ภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมกับทีมงานนะครับถือโอกาสล่ำลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการมานาประจำวันได้ในโอกาสครั้งต่อไป และสำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ครั้งหนึ่งข้าอยากได้พร เดี๋ยวนี้ได้พระเจ้า ครั้งหนึ่งพึ่งใจตัวเองเดี๋ยวนี้พึ่งพระธรรม ครั้งหนึ่งต้องการสิ่งของเดี๋ยวนี้มีพระเจ้า ครั้งหนึ่งอยากแต่หายป่วยเดี๋ยวนี้ได้พระองค์ เดี๋ยวนี้ข้าจะร้องเพลงสรรเสริญสาธุการสารพัดที่มีอยู่ เป็นของพระองค์ประทาน ครั้งหนึ่งวางแต่โครงการเดี๋ยวนี้อธิษฐาน ครั้งหนึ่งเป็นห่วงกังวล เดี๋ยวนี้ทรงคุ้มครอง ครั้งหนึ่งตามอำเภอใจ เดี๋ยวนี้ตามพระองค์ ครั้งหนึ่งชอบแต่ทูลขอเดี๋ยวนี้ขอพระคุณ เดี๋ยวนี้ข้าจะร้องเพลงสรรเสริญสาธุการสารพัดที่มีอยู่ เป็นของพระองค์ประทาน ครั้งหนึ่งข้าพึ่งความดีเดี๋ยวนี้พึ่งพระเจ้า ครั้งหนึ่งข้าใช้พระองค์เดี๋ยวนี้ทรงใช้ข้า ครั้งหนึ่งข้าต้องการฤทธิ์เดี๋ยวนี้มีพระคริสต์ ครั้งหนึ่งทำเพื่อตนเองเดี๋ยวนี้เพื่อพระเจ้า เดี๋ยวนี้ข้าจะร้องเพลงสรรเสริญสาธุการสารพัดที่มีอยู่ เป็นของพระองค์ประทาน ครั้งหนึ่งมีแต่ความหวังเดี๋ยวนี้รอดจริงจัง ครั้งหนึ่งความเชื่อจวนดับ เดี๋ยวนี้กลับแจ่มใส ครั้งหนึ่งคอยถ้าความตายเดี๋ยวนี้มีชีวิต เดี๋ยวนี้ข้าได้รอดแน่ มันคงในพระคริสต์ เดี๋ยวนี้ข้าจะร้องเพลงสรรเสริญสาธุการสารพัดที่มี อยู่ เป็นของพระองค์ประทาน